ได้ลองทำได้ลองปฏิบัติ และผู้ที่มีปัญญาจะไม่คิดเลยนะคะว่าตัวเองไม่มีบุญ เพราะท่านเหล่านี้ลึกๆภายในใจของท่านเรียกร้องอยู่ตลอดเวลานะคะ ที่จะเข้าสู่ทางธรรม ที่จะปฏิบัติเพื่อที่จะหลุดพ้น และมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีความแน่วแน่นะคะ ศรัทธานี้ไม่เคยสั่นคลอนเลยนะคะ ไม่ว่า มนุษย์ นะคะ ที่เข้ามาห่มเหลือง จะปฏิบัติตัวอย่างไรก็ตาม ศรัทธาไม่มีวันเสื่อมเสื่อมนะคะ ไม่มีวันสั่นคลอน เพราะเชื่อมั่น และมั่นใจนะคะ และพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้วว่า การที่ คนคนหนึ่ง จะทำตัวให้เป็นแบบอย่าง จะทำตัวให้ดีจากข้างในโดยแท้นั้นสามารถทำได้จริงนะคะ เพราะว่าท่านเหล่านี้ ได้ฝึกฝนอบรมกายใจของตัวเองมาเป็นอย่างดีนะคะ นี่ ไม่มีใครให้กราบไหว้ ก็ไม่ได้สนนะคะ กราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระอริยสงฆ์ กราบลงตรงหัวจิตหัวใจของตัวเราเองนี่ แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเรารู้ว่าเราฝึกเราปฏิบัติมาดีแล้ว กราบลง ตรงหัวใจของเราเองให้มันได้ ถ้าเราดีจริงนะคะ เราจะกราบลงที่หัวใจของตัวเองได้อย่างสุดจิตสุดใจนะคะ อืม ทำให้มันได้แบบนี้ ใช่ไหมคะ นี่แหละนักฝึกนักปฏิบัติของเรานะคะ แม่หมอออกมาอ่านไพ่เปิดไพ่ก็เพื่อให้เรามีข้อความได้คุยกันนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ แม่หมอเคยทำมาเนาะหลายภพหลายชาตินะคะ เรื่องการเปิดไพ่อ่านไพ่นู่นนี่นั่น มันก็เป็นความรู้เก่าความรู้เดิมเนาะ อันนี้ก็เอามาเชื่อมโยงกันนะคะ เพื่อให้เราได้พูดถึงสัจธรรมพูดถึงความจริง เพื่อให้มันเป็นบันไดนะคะ อาศัยความเชื่อเพื่อเข้าถึงความจริง แบบนี้ไม่มีวันหลงทางแน่นอนนะคะ ขอให้ไว้ใจนะคะ มั่นใจ ในหัวจิตหัวใจของตัวคุณเองนะคะ ว่าคุณมาถูกทางแล้ว เห็นไหม Ace of Cups ออกมานะคะ ก็ ไม่แปลกใจเลยนะคะ คนที่เข้าสู่เส้นทาง แห่งการ ยกระดับจิตวิญญาณนะคะ คุณจะได้ค้นพบ สิ่งที่เรียกว่า ความสุขที่แท้จริงนะคะ มาจากภายในหัวจิตหัวใจของตัวของคุณเอง คุณจะค้นพบสิ่งเหล่านี้ ซึ่งมันเป็น